แก้มวิญาณีหวงชีวิตโสดยังไม่พร้อมมีแฟนตอนนี้รู้ชีวิตทำเพื่อใครสเปคไทยหรือเทศไม่ติด น้องสาวเกตจินพักหรือเกตเดอะสตาร์6เพิ่งแต่งงานไปไม่นานแถมยังโชว์หวานแบบไม่เกรงใจพี่สาวที่ยังโสดอยู่ล่าสุดเจอนักร้องสาวแก้มวิญาณีเกียรติกลิ่นในงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตสี่โพธิ์ดำปะทะ3ดอกจิกที่ตึกแกรมมี่ผู้สื่อข่าวได้สัมภาษณ์นักร้องสาวว่าเห็นความสวีทของน้องแล้วอยากมีแฟนบ้างหรือยัง ในฐานะพี่สาวเรารู้สึกดีใจกับน้องส่วนตัวเราไม่ได้มีประสบการณ์ด้านนี้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นน้องเขาจะมีแฟนตลอดแล้วอันนี้เขาแฮปปี้มากไม่ผิดเลยที่จะหวานขนาดนั้นเพราะได้แฟนดีจริงๆอันนี้คือ confirm จากพี่สาวและคุณแม่เลยเกตเขามีความสุขเราก็มีความสุขอันนี้คือสำคัญที่สุดเลย การเจอกันของเขาก็เป็น destiny เหมือนกัน ใช่เขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนใน Facebook แล้ววันหนึ่งพอเห็นว่าเกตโสดเขาก็ไปคุยกัน เราอยากจะมีเหมือนน้องไหม Destiny มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถกำหนดได้เพราะฉะนั้นการที่เราจะเจอคู่สักคนหนึ่งหรือคนที่จะมาอยู่กับเราได้เขาต้องเป็นคนที่ใช่จริงๆเราไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องมีณตอนนี้หรือตอนไหนเรามองว่าถ้าคนที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าใช่คนที่เข้าใจในสิ่งที่เราทำสิ่งที่เรารักเพราะเราไม่หยุดทำงานแน่นอน อันนี้มันสำคัญมากแล้วก็การที่จะเข้ากับครอบครัวได้ทุกๆอย่างมันต้องเป็นคนแบบนั้นมันถึงจะเก็ตกัน เราเปิดใจหรือมีกำแพง แก้มว่ามันมีอยู่แล้วค่ะกำแพงโดยเฉพาะกับผู้หญิงที่โสดมาตลอดเหมือนเรารู้สึกว่าเราอยู่ได้ดูแลตัวเองได้ไปไหนคนเดียวได้ดูแลแม่ได้ทำอะไรที่อยากทำได้โดยไม่ต้องมีการตัดสินใจจากอีกคนหนึ่งแต่ในวันหนึ่งถ้าเราเจอคนที่เข้าใจเราและเราเข้าใจเขามันก็ไม่แปลกแค่เพียงแค่ตอนนี้เรายังไม่เจอ งานแต่งน้องทำให้เราเชื่อในความรักมากขึ้นไหม เราเชื่อในความรักอยู่แล้วเราไม่เคยบอกว่าความรักมันยากแต่มันอยู่ที่เราเริ่มรักตัวเองหรือยังอันนี้สำคัญที่สุดสเปคเราเป็นยังไง ไม่ติดเมื่อถึงเวลาเราไม่ได้มองหรอกว่าคนนี้หน้าตาเป็นยังไงเรามองว่าจิตใจเขาเข้ากับเราจริงๆไหม คนเชียร์ให้เราสายฝอฝา เหมือนน้อง ก็ไม่ติดไงไม่ได้กลัวการมีแฟนแค่ยิ่งโตเรายิ่งเข้าใจตัวเองมากขึ้นเรารู้สึกว่าถ้าเรายังรักตัวเองไม่เต็มที่พอแล้วเราจะรักคนอีกคนหนึ่งได้ยังไงไม่ได้กลัวแต่ยังไม่เจอมีแผนสำรองไหมถ้าไม่มีคู่จริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องเกิดหรือไม่เกิดและรู้สึกว่ามันโอเคมาก ถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่รู้สึกว่ามันแปลกเลยในยุคนี้ถ้าดูแลตัวเองได้ก็อยู่ได้ท่านในอนาคตจะไม่มีคู่ก็ไม่ใช่เรื่องที่รู้สึกว่ามันไม่ไหวเรามีหลานแน่นอนในอนาคตเรามีคนให้เราต้องดูแลอยู่แล้วทั้งแม่และครอบครัวแม่ก็ถามนะถามเกตว่าพี่ไม่มีเลยเหรอแต่แม่ไม่ได้กดดันเราแม่เข้าใจเรา น้องมีแนะนำไหม เขารู้จักเราการแนะนำจากเขามันจะไม่ใช่การแนะนำคนจะเป็นการแนะนำวิธีว่าเธอแบบนี้เขาชอบเธอนะเพราะนี่ไม่รู้เซนน้อยเหลือเกินแต่ตอนนี้โตขึ้นแล้วเข้าใจแล้วเราก็รู้วิธีหนีหัวเราะคือมีคนที่ส่งสัญญาณมา แต่เราไม่อยากให้เขามาเสียเวลาถ้ามันไม่ใช่ ถ้าโสดก็อยู่ได้ สบายนะคะเราทำงานค่าจ้างดิฉันนะครับพร้อมทำงานร้องเพลง คนโสดบางคนเขาจะไปดูสถานที่ดูแลตัวเองตอนแก่ ชอบนะนี่คือการวางแผนระยะยาวแต่เดี๋ยวเราก็มีหลานมันไม่ต้องขนาดนั้นแต่ก็มีการคุยกันบ้างกับเพื่อนแบบแซวๆหรือว่าหาบ้านว่าหรือว่าจะปลูกบ้านใกล้ๆไหมดูแลกันเองคือแม่เขาจะเป็นห่วงตรงนี้ เพราะเราก็โตแล้วเขาก็ยังหวังแหละว่าลูกจะได้มีคนอยู่ข้างๆนะแต่ถ้าสุดท้ายแล้วมันไม่มีหรือมันไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรเราต้องใช้ชีวิตต่อไปให้ได้สำคัญที่สุดคือเราต้องดูแลตัวเองมันอีกก็สำคัญสุขภาพก็สำคัญมาก